ในด้านของรูปลักษณ์แล้วเสือดาวตัวนี้คือหนึ่งในสัตว์อสูรที่สวยงามที่สุดโครงร่างที่ผอมเพรียวและกล้ามเนื้อที่แน่นตึงส่งผลให้มันมีรูปลักษณ์ที่สง่างามและประเปรียวประกายแสงที่ประตูออกมาก็เหมือนกับเปลวไฟทุกจุดล้วนสอดคล้องกับความสวยงามของมนุษย์นี่คือสัตว์เลี้ยงในฝันของใครหลายคนแต่ถ้าหากคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษภัยแล้วหลักก็อาจจะต้องเสียใจเป็นอย่างมากพวกเขาเห็นเสือดาวลายเมฆทำจมูกฟุดฟิตจากนั้นก็มองไปยังซากศพของสัตว์อสูรที่อยู่ข้างๆพวกอูโม่ดวงตาของมันส่องประกายความโลภออกมา จากนั้นมันก็ไม่สนใจพวกอูโม่และวิ่งไปยังกองซากศพเหล่านั้นก่อนจะทำการกินอย่างช้าๆด้วยท่วงท่าที่สง่างาม หลินหมิงลังเลไปครู่หนึ่งและบอกกับอูโม่ว่าพี่อูไปกันเถอะ เขาไม่ได้เกรงกลัวเสือดาวตัวนี้แต่เขาไม่มั่นใจว่าจะฆ่ามันดีหรือไม่แทนที่จะมาเสียปราณกับการฆ่าเสือดาวลายเมฆไม่สู้เก็บพลังไว้ไปฆ่าสัตว์อสูรฉีส่วนขั้นที่9ตัวอื่นๆดีกว่าหรือ อูโม่มองหลินหมิงอย่างชั่งใจจากนั้นก็ส่ายหน้าไม่ฆ่าจะลงมือ อูซินซินกระซิบขึ้นมา ท่านพี่มันสวยจริงๆท่านไม่ฆ่ามันได้หรือไม่ ไม่ว่ายังไงผู้หญิงก็ยากจะต้านทานของสวยงามได้ต่อให้มันไม่มีค่าและอาจจะนำอันตรายเข้ามาหาตัวเองก็ตามอูโม่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดี ซินซินอย่าสร้างปัญหาเสือนี่อันตรายเป็นอย่างมากแม้ว่าข้าจะไม่ฆ่ามัน แต่มันจะโจมตีพวกเราอยู่ดี มนุษย์กับสัตว์อสูรนั้นเป็นศัตรูกันมาแต่ช้านานเมื่อพบกันแล้วก็ต้องมีการตายเกิดขึ้นนอกจากว่าสัตว์อสูรพวกนั้นจะบ่มเพาะพลังไปถึงขอบเขตตันซวนจึงจะมีสติปัญญาขึ้นมา อู่โม่ส่ายหน้าและไม่สนใจสายตาโมโหของอูซินซินเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาเสือดาวลายเมฆอย่างช้าๆนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นอยู่บ้าง เสือดาวลายเมฆเห็นอูโม่เดินเข้ามามันก็หยุดกินและเงยหน้าขึ้นดวงตาสีฟ้าคู่นั้นมองไปยังอูโม่อย่างเย็นชาในดวงตาฉายแววกระหายเลือดออกมา เสือดาวลายเมฆเซียวเหยียนมองไปที่เสือดาวด้วยความตื่นเต้นข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะได้เจอกับสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนเร็วเช่นนี้แม้ว่าเขาจะเข้าร่วมการทดสอบด้วยไม่ได้แต่การที่ได้เห็นมันก็ทำให้เขาพอใจมากแล้ว เซียวซินเอ๋อสงสัยขึ้นมาเล็กน้อยเขาจะฆ่าเสือดาวลายเมฆอย่างนั้นหรือ นางรู้ว่าอูโม่นั้นแข็งแกร่งกว่าขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำดังนั้นเสือดาวลายเมฆจึงไม่ใช่คู่มือของอูโม่แต่เสือดาวนี้ว่องไวเป็นอย่างมากหากมันหลบหนีไปได้เกรงว่าอาจจะตามมันไม่ทัน คนที่ซ่อนตัวอยู่ต่างก็ตื่นเต้นขึ้นมา อูเฉินเติ้งชิวฉานและผู้ดูแลคนอื่นๆเองก็ไม่มีข้อยกเว้น มีแค่จางอยู่เท่านั้นยังคงแสดงท่าทางเฉยเมยราวกับว่าเรื่องราวทางโลกไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาต่อให้ท้องฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลายเขาก็ไม่สนใจ กัน เสือดาวคำรามออกมา หากการบ่มเพาะของสัตว์อสูรและมนุษย์อยู่ในขอบเขตเดียวกันความแข็งแกร่งความเร็วและการป้องกันของสัตว์อสูรนั้นจะดีกว่ามนุษย์มากขณะเดียวกันการโจมตีของสัตว์อสูรนั้นก็รุนแรงกว่าเดิมมากเพียงแต่ว่าขาดการพลิกแพลงแต่ถึงอย่างนั้นข้อได้เปรียบที่มันมีช่างโดดเด่นนักยิ่งนัก กัน เมื่อเสียงคำรามหยุดลงเสือดาวลายเมฆก็ระเบิดพลังออกมาทั่วร่างและกระโจนเข้าหาอูโม่ในทันทีเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วอากาศทำให้ผู้คนยากจะจินตนาการได้ว่าร่างกายที่ผอมเพรียวของมันนะนอได้ซุกซ่อนพลังที่น่ากลัวไว้มากมายเพียงใดภายใต้การโจมตีที่แข็งแกร่งนี้ต่อให้เป็นนักสู้ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำก็ยังไม่กล้าที่จะรับมือและถ้าหากต้านทานไว้ไม่ได้ผลลัพธ์ก็คือความตายหรือการบาดเจ็บสาหัส สัตว์อสูรนั้นแตกต่างจากมนุษย์เมื่อมันรู้ถึงตัวตนของศัตรูแล้วมันจะเข้าโจมตีโดยไม่มีการพูดพร่ำทำเพลง เมื่อเห็นเสือดาวลายเมฆที่พุ่งเข้ามาอูโม่ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆปราณในตัวของเขาโคจรด้วยความเร็วสูง จากนั้นเท้าของเขาก็ถีบออกไปด้วยความเร็วสูงประหนึ่งลูกกระสุนที่ออกจากรังพลังโจมที่น่ากลัวแล่นพล่านไปทั่วร่างเมื่อประจันหน้ากับเสือดาวลายเมฆฝ่ามือของเขาก็ปะทะเข้ากับหัวของสัตว์อสูรอย่างแรง ฝ่ามือปารมิตาระดับธรรมดาขั้นสูงข้อผิดพลาด 488 จุด เคล็ดวิชาต่อสู้ระดับธรรมดาขั้นสูงเมื่อมาอยู่ในมือของอูโม่กลับแสดงพลังอันน่าเหลือเชื่อออกมา ฝ่ามือของอูโม่ตบฟาดไปที่หัวของเสือดาวลายเมฆจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องขึ้นมา จากนั้นแรงดีดจากการปะทะกันก็เกิดขึ้นส่งผลให้ร่างของอูโม่สั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งนิ้วทั้งห้าของเขาพลันรู้สึกชาขึ้นมา การโจมตีเมื่อครู่ทำให้เสือดาวถึงกับมึนหัว เมื่อมันตกลงสู่พื้นเสือดาวลายเมฆก็สะบัดหัวของมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกัดฟันแน่นแล้วพุ่งเข้าหาอูโม่อีกครั้ง แข็งแกร่งการป้องกันก็ดีอูโม่กล่าวออกมาอย่างตกใจเมื่อเห็นเสือดาวลายเมฆพุ่งเข้ามาโจมตีเขาอีกรอบ โดยที่ไม่แม้แต่จะพักหายใจ ตูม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  เสียงปะทะกันดังกึกก้องไปทั่วป่าอย่างต่อเนื่อง ร่างของอูโม่และเสือดาวลายเมฆได้สลับตำแหน่งกันไปมาอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในรัศมีการต่อสู้พลันหักโค่นลงมาจากการต่อสู้ของหนึ่งมนุษย์หนึ่งสัตว์อสูรใบไม้ปกคลุมไปทั่วพื้นดินอย่างไม่เป็นระเบียบราวกับว่าที่นี่เพิ่งพบกับภัยพิบัติมา สุดยอด ทุกคนต่างก็มองดูอูโม่ต่อสู้กับเสือดาวลายเมฆพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นที่ก่อตัวขึ้นมาในใจ นี่สิประสบการณ์ของจริงเซียวเหยียนกำหมัดแน่นและอยากจะประมือกับสัตว์อสูรขอบเขตว่าส่วนดูบ้างเทียบกับมันแล้วสิ่งที่เราเคยเจอมาล้วนแต่เป็นของเด็กเล่น